มื้อนี้ผมจะพา มาเลาะตลาดลาวบางบอนครับผม มาเบิ่งของว่ามีของกินอีหยังอีสานบ้านเฮาเนี่ย ว่ามีหยังมาขายนะครับพี่น้องของอีสานบ้านเฮาช่วงนี้
ลวกน้ำร้อนใส่แล้วก็ใส่มะพร้าวบ่ได้ตาย
ช่วงเกี่ยวข้าวแล้วครับผม
ตายลวกน้ำร้อนใส่บ่
ไปชมไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้องไปครับ
ลวกน้ำร้อนแม่นบ่
ปลาดุกหน้า ปลาดุกหน้ามันบ่
อร่อยทุกอย่างเลย เบิ่งได้
โอ้ เอามากอกมาคักแต่ยาย
จ้า
<laughs> ผักกระเดาปีนี้ปงซ่าบ่มีไร นี่ครบผลตัวน่ะ
ปลาหน้าปลา
ปลาหน้า
อะไรอ่ะ
กุ้งกุ้งฝอยขีดได้บาท
เอาแม่ยี่สิบบาท เอาแม่อย่าถาม ปลาโลบ่ เอาไหม
โอ้มีปลาดู
ปลาโลก็ตึกแห
ถือแห
แหตัวละสองร้อย
ตายขอรอเลยเนาะ
ฮะ
ถือแหเรียบร้อยเลยวะ
เออ ถ้าเจ้าไปกัดป่าอันนี้ก็ปลาดาบตะคอง
อืมไปกัดปลาแล้วย่ำย่ำนี่แล้วเขาเริ่มไปกัดปลาแล้วบ้านเฮา
หัวไปเถนึงเพิ่นออกมาขายนี่
กัดปลาตึกแห
เออเขากัด ตัวละสองร้อยมันก็เนื้อนี่
อืม
พอแล้ว
ถุงกี่บาทเลยนี่
ร้อยละร้อย ตายไทยบ้างตายค้าบ้าง
ถุงละร้อย ถุงละร้อยพอซื้ออยู่ตัวนี่
พอซื้อก็ยังมันตายค้าบางอันนี้รถละสามร้อย
เดี๋ยวจะว่ากันเดี๋ยวอวยกลับมาก่อน
เอาปลาโลไปเฮ็ดชม ปลาโลใหญ่ไหม ปลาโลใหญ่ไหม
ถุงละร้อยถุงละร้อย ปลาไหลปลาไหล
ร้อยห้าสิบจ้า
ต้องไปต้มไหมไม่ว่าใจนี่
ต้มไม่ก็ได้บ่ต้มก็ได้ เราก็กินอุ่นๆเลยเนาะ
เดี๋ยวยายเดี๋ยวเดี๋ยว กลับมา สิลองเอาไป ต้มจิ้มน้ำพริกเบิ่ง
เออ
แซ่บบ่
ใช้เสื้อของผม
โอ้ยอุ่นเด้วะ ไก่ไฟแล้วอุ่น
ไม่ละยี่สี่สิบ
โอ้ปลาซิว
โลยังบ่รู้
อันนี้เนื้อปลาหยัง
ปลาบึกจ้ะ
เนื้อปลาบึกบ่ ขายยังไงครับนี่
สองร้อยยี่สิบ ร้อยห้าสิบอันนี้หกร้อยยี่สิบค่ะเจ๊
โลละแพงบ่อยู่เนี่ย
เจ๊เป็นของออมสินได้ไหมคะ เฮียคะเฮียพี่โอป้าเขียนเบอร์หมายเลขของพี่โอป้าไว้หน่อยเร็วหนูจือไม่ได้ อันนี้ห้าสิบ เนียนครับ
อะไรครับ อันนี้มันอัน มันเผา มันนอน อันนี้มันนอน
ถามได้นะคะหนูหวายจ้า
งาม
เดือนละร้อยยี่สิบค่ะ
อ้วนตับเลยวะ
ถามได้นะคะ ของอีสานบ้านเขาจ้าแมงไฟมีจ้า ปลาเนื้ออ่อนปลาเครื่อง เห็นนั่นปลา ขายอะไรเราได้ร้อยสาวตัวของไงไงคือแม่ค่ะเลยยืนเจี๊ยบคนเราสี เลยเจี๊ยบหนูไว้จะเบิร์เราบอก บอกคนมาผีเลย
อ้วนดีวะ
พันขีดละเจ็ดจ้าว่าจะได้มีขนาดไหน
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเดี๋ยวมาเอา
โอเคจ้ะใส่ถังเรือวางไว้นี่
วางไว้นี่วางไว้นี่ละ
โอเค ถามได้เด้อจ้า โลละหกร้อยค่ะเป็นปลาปู
เออขีดละเจ็ดบาทนะคะขีดละหกบาท ให้ยายด้านจักบาท ยี่สิบโลสามห้าค่ะโอป้า ยี่สิบบาท ยี่สิบห้าบาท
แห้งไปได้แล้วน่ารักเนาะ เอาพี่ปากหน้ามันก็เถียดคือ คือกับว่าบันไดน่ารักเนาะเอามันหงายบ่ดี เอาอย่าง อยู่ไม่ได้ก็ต้องอยู่
นั่นนูนดี
ไปไป เอาให้เนื้อหวานหวานก็พอแม่แม่ มันเลยหวานเนาะ
นี่อิหยังเนื้อหวาน
ปลาเผา
บ่
เอาถั่วบ้านหวานกรอบเลยจ้า แตงกวาจากอุบลเลยจ้า
ปลาร้าใส่แกงใส่ส้มตำบ่
ลืมน่ะละ ทอดปลาบ่ ทอดปลาทอดจะ มีปลารสบ้าง คืออัน
ตัวนี้ใส่แกงหรือใส่ส้มตำ
อันนี้ไส้แกงค่ะ
มันบ่ได้ผสมันบ่ได้ร่วมกันบ่ มันคนละ
ตำหุ้งตวง ตำได้คือกันแต่ว่าจะบ่มักลงน่ะ จะมักลงเก่าทางนี้ อันนี้ลงต่างหาก
คนเสียน้ำถุงนึงจ้ะ
ขีดละหกสิบบาทค่ะ ค่ะ
หอยเชอรี่
ห้าสิบบาทจ้า
อันนี้ถุงละสิบบ่
ไปไปไปไหว้มาเหรอ ไปไหว้หลวงพ่อมาเหรอ
กินได้เนาะเขียดนี่ไปตาเด็ก
ห้าสิบบาท
ไปตาเด็กไปใส่เบ็ดบ่
กะละมังนี่มันหน่อยสิแซ่บ มันนั่นเลยคนอยู่ในหันอีกกันกระจาดตึงขนาด มันมาบอก ก็บอกแล้วแหละว่าปานเป็นสไตล์แต่บ้านนู้น
มันคือเสียบ
สามสิบจ้าสองไม้ห้าสิบ
โอ้มื้อนี้มีเขียดวะ บ่ที่ที่แรกคือบ่เห็น ตัวน้อยดีแต่ว่า อืม
ได้ยังคะ
เขียดไปใส่เบ็ดก่อน
ได้แล้วเหรอ ได้แล้วเหรอ
เขียดโตงาม อ่ะสองถุงเอาเดี๋ยวมาเอา เดี๋ยวมาเอาเดี๋ยวมาเอาอย่าเผาใส่ถุงนี่มันตาย
ไก่บ้านสวยๆค่ะ เอาอะไรยังไปกินจ้าหนูนาจ้า
หนูนาพาโชค
หนูนาพาโชคค่ะไก่บ้านสวยๆค่ะปลาช่อนนาก็ทำให้แล้วจ้ะ ไก่บ้านสวยๆมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดแถมด้วยนะคะ
ยังอะไรยังอะไร
เอาอย่างค่ะถามไปเด้อ ตัวละร้อยยี่สิบค่ะ
นกเป็ดนกเป็ด
หนูนาจ้าหนูนา
มื้อนี้เจ้าบ่มีกะเพราบ่ ฮะ บ่ โอ้มา
อะไรยังช่วยจ้า นานาไหมจ้า
สองสองตัวไม่ถึงโลพี่
กำมีบาท
ตัดให้ได้นะครับ
ฮะ มาเป็น คนเริ่มหลายแล้วครับพี่น้องไปแล้วครับคลิปนี้ สวัสดีครับ